กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องสิมีในส่วนของทางชาวเน็ตบางท่านพี่น้อง เพิ่นได้เว้าถึงเรื่องหนึ่งแล้วมีทางเพจดัง บักเปียกซีเฮดพี่น้องเพิ่นกะเอาไปโพสต์ลงแบบนี้พี่น้องบอกว่าความคิดต่ำมากว่าซั่นว่าพี่น้อง โพสต์ว่ายังไง เม้นว่ายังไง เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเว้าสู่ฟังพี่น้องก็สิมีท่านนี้ล่ะที่เพิ่นคอมเมนต์ไว้แบบนี้พี่น้องทำให้ทาง เอฟ ซี บอสบิ๊กเดือดมาคักพี่น้อง บอกว่าก็มันมาเป็นตุ๊ดตอนไปเที่ยวบาร์โฮสไงว่าซั่นว่า ร่างกายมันก็เป็นผู้ชายนี่แหละว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ใจมันเป็นตุ๊ดแต๋วว่าซั่นว่า จีบไม้จีบมือทำไมจะมีลูกไม่ได้ล่ะว่าซั่นว่าพี่น้อง ดูน้องชายมันสิทำตัวกันแบบนี้แหละ หาเงินง่ายสมัยนี้ ถ้ายิ่งออกต่างประเทศได้ยิ่งหาเงินง่ายๆว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นละทางเพจนี้เพิ่นก็เลยเอาคอมเมนต์นี่ละพี่น้องขึ้นมาเว้าถึงกันพี่น้องบอกว่าความคิดต่ำมากอีแก่ว่าซั่นว่า เขาไปเที่ยวก็ไปกับเพื่อนสาวแม่มึงนั่นละว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นละทาง เอฟ ซี กะเขามาฟาดเดือดกันพี่น้องบอกว่าคงเห็นว่าผู้ใหญ่บ้านนี่เว้าว่าบ่อยากฟ้องไผกะสรรหาแต่คำมาบุลลี่มาว่าให้ผู้ใหญ่บ้านว่าซั่นว่า เอฟ ซี คือแบบว่าบ่ยอมเลยล่ะพี่น้องบอกว่าอยากให้ผู้ใหญ่บ้านนี่จัดการอย่าปล่อยผ่านแบบนี้ต้องสั่งสอนให้หลาบว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคนก็บอกว่าเป็นตุ๊ดเป็นหยังก็เป็นโลด หาเงินเก่งปานนั่นว่าซั่นว่าแม่นเขาเป็นกะมักเด้อว่าซั่นว่าเฮ็ดได้คือเขาบ่ย้ายเจ้านั่นว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าฟ้องให้มันล่มละลายเลย โดยเฉพาะประโยคสุดท้าย มันพูดเหมือนสบประมาทคนอื่นชัดๆว่าซั่นว่าพี่น้อง ท่านนี้เลยบอกว่าทำไมไม่ให้บอสบิ๊กฟ้องเลย ยิ่งเฉยมันยิ่งได้ใจ เอาให้หนักจัดมันให้หนักๆ อย่าปล่อยให้มันลอยนวลเด็ดขาดว่าซั่นว่าพี่น้อง ท่านนี้ก็บอกว่าอันอีภาคเฒ่าเอ้ยว่าซั่นว่า เขาก็ไปกะอีเปนั่นละว่าซั่นว่าพ่อเขาเว้ามาว่าไป กูบ่เห็นมันอ้าปากออกมาปกป้องบิ๊กจักคำว่าไปเด้ล่ะว่าซั่นว่า กะกูนี่ละส่วนเขาไปกะลูกน้องมิตรกูว่าแม่นหอยตายว่าซั่นว่าพี่น้อง ว่าแม่นแผนคักๆละว่าซั่นว่าท่านนี้ก็เขามาคอมเมนต์ไว้แบบนี้พี่น้อง คือทาง เอฟ ซี บอสบิ๊กเดือดกันขนาดพี่น้องบ่ยอมเลยอยากให้บอสจัดการในส่วนของคอมเมนต์ดังกล่าวเนาะมาเว้าให้บอสแล้วก็เพิ่นบอกว่าคือจังแบบว่ามาบุลลี่แล้วก็มาด้อยค่าอาชีพของเขา นั่นล่ะคือทาง เอฟ ซี บ่ยอมอยากให้บอสบิ๊กจัดการฟ้องให้เด็ดขาดเลยว่าซั่นว่าพี่น้อง ท่านนี้เพิ่นก็บอกว่าการที่ใจดีนิ่งๆบ่ต่อต้านบ่แม่นทางออกแล้วก็บ่แม่นวิธีแก้ปัญหาว่าซั่นว่า มันทำให้คนที่ด้อยค่าคนอื่นได้ใจ กลายเป็นเรื่องสนุกว่าซั่นว่า จัดเป็นคดีตัวอย่างขอโทษหรือกระเช้าบ่ต้องรับ รับเป็นเงินสดอย่างเดียว เห็นแล้วสูนแทนว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง เอฟซี ทางบอสบิ๊กเดือดกันบักอย่างคักพี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านเนาะ ส่วนพี่น้องล่ะพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้พี่น้องคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อ เดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้ในเด้อ สวัสดีจ้า